ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทยและธีรวดียิ่งมีสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยค่ะ รายการจิตวิทยาดีๆที่ช่วยคุณผู้ฟังคิดบวกนะคะ เราเจอกันเป็นประจำค่ะ ทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะ ช่วงเวลาตีหนึ่งถึงตีหนึ่งครึ่งนะคะ ดำเนินรายการค่ะ ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ แล้วก็ลุงยุ้ยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทย อาจารย์จิตวิทยาสวัสดีค่ะลุงยุ้ย
สวัสดีครับน้องพีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับผม
ค่ะ ก็เผลอแป๊บๆลุงปลายเดือนมกราคมแล้วค่ะลุงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมกำลังจะผ่านไปแล้วนะคะ
เร็วมากเลยนะครับหนึ่งเดือนเนี่ยปีใหม่ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วนะเนี่ยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้อากาศดีเหมือนกันนะคะลุง อากาศก็ยังมีความเป็น เอ่อ เย็นๆอยู่บ้างอะค่ะลุง
อ่าวันก่อนมีฝนตกนิดนึง
อากาศยังมีความหนาวเย็นอยู่บ้างค่ะ โอ้ ที่บ้านลุงตกเหรอคะ แถวนี้ไม่ตกเลย
ตกนิดนึงอีกแล้วอ่ะ
อากาศดีๆแบบนี้ลุงได้ไปเที่ยวไหนบ้างไหมคะ
ก็ไปมาเชียงรายเนี่ยเย็นเลย
อืม ก็บางทีช่วงเทศกาลอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ฟังช่วงที่วีคเอนด์ยาวๆอย่างเงี้ยก็อาจจะเวลาต้องไปเที่ยวนะลุงก็อาจจะต้องไปเจอกับคนแบบเยอะๆบางทีเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนเวลาเที่ยวอย่างลุงเนาะเป็นช่วงสัปดาห์ที่แบบว่าคนไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ คนไม่มี ถูกต้องครับ
อืมเพราะว่าจะได้ไม่ต้องแย่งกันกินแย่งกันเที่ยวแย่งกันเข้าห้องน้ำรวมถึงเอ่อก็ยังเซฟตัวเองในเรื่องของโอมิครอนด้วยนะลุงเนาะ
อ่าป้องกันเรื่องโควิดไปได้
ค่ะเอามาถึงเรื่องราวค่ะที่เราจะมาพูดคุยให้คุณผู้ฟังฟังในวันนี้นะคะลุงคือเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาโลกแตกมากลุงเรื่องของครอบครัวลุง
โอ้เป็นเป็นสถาบันที่เล็กที่สุดในสังคมแต่ก็มีปัญหามากที่สุดเพื่อเป็นปัญหาใหญ่ต่อไปในสังคมใหญ่ครับผม
ค่ะก็คือในเรื่องของปัญหาของคนในครอบครัวนะคะแต่ว่าเรื่องที่เราจะพูดก็คือเราจะทำยังไงล่ะที่จะลดปัญหาหรือว่าลดความขัดแย้งในครอบครัวที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะคือเราเกิดมาตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมเพราะว่าเดี๋ยวพอเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นเดือนของความรักนะคะก็มีทุกๆความรักเลยนะคะเพราะฉะนั้นความรักของคนในครอบครัวก็ถือว่าสำคัญนะคะลุงลุงบอกแล้วล่ะว่าสถาบันครอบครัวเนี่ยเป็นสถาบันเล็กๆแต่มีความสำคัญที่แบบยิ่งใหญ่มากเพราะอะไรมันถึงสำคัญขนาดนั้นคะลุง
ครับ คือมันเป็น มันเป็นจุดเริ่มต้นของการ สั่งสอนการอบรมเลี้ยงดูการทำยังไงก็ได้ให้คนในครอบครัวเนี่ยดีหรือไม่ดีเพื่อที่จะเผชิญออกไปสู่สังคมภายนอก ถ้าทุกครอบครัวดีแล้วมาเจอกันเนี่ยครับมันก็จะทำให้สังคมภาพรวมเนี่ยมันดีขึ้นครับผม แต่ถ้า
อืม
ตรงกันข้ามคือ เราอบรมเลี้ยงดูลูกเราไม่ดีหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งแข่งแย่งตีกันพอไปอยู่ในสังคมภายนอกก็จะใช้พฤติกรรมแบบเดิมๆเนี่ยแหละแล้วก็มาต่อสู้กันสังคมมันก็จะวุ่นวายครับผม
อืมคือบางทีเขาเป็น สิ่งแรกเลยนะที่นึกถึงตอนที่เกิดมานะลุงนะ คือเราจำหน้าได้ก็คือคุณพ่อคุณแม่นะลุงนะไม่ว่าเขาจะมีพฤติกรรมอะไรไม่ว่าเขาจะทำอะไร
ครับผม
อย่างเงี้ยค่ะมันมันมันเป็นภาพจำแล้วบางอย่างเราอาจจะเหมือนเขาโดย โดยที่เราไม่ทันได้ได้สังเกตอย่างเช่นทียกตัวอย่างทีแล้วกันนะคะเขาบอกว่าทีเดินเหมือนพ่อมากลุง
<laughs>
<laughs> ซึ่งเราก็ไม่รู้เนาะทีถึงบอกว่าครอบครัวมันสำคัญจริงๆอะค่ะมันมันเดินเหมือนพ่อโดยที่เราก็ไม่ได้อยากเดินเหมือนเขาหรือว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาเดินยังไงลูกนะ
คือมันเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการอะไรครับเป็นการดูต้นแบบแล้วเราเห็นทุกวันไงแล้วเราก็คิดว่ามันก็มันก็ใช่อ่ะแล้วมันก็ซึมซึมเข้ามาแล้วไม่ได้ตั้งใจหรอกมันก็กลายเป็นอย่างนั้นเองซึ่งหลายๆครอบครัวเป็นอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพความรู้สึกอารมณ์การตัดสินใจมันได้มาจากพ่อแม่เยอะมากครับผม
ค่ะก็ถึงจะบอกว่าครอบครอบครัวมันสำคัญจริงๆนะคะคือเดี๋ยวนี้นะคะลุงที่ ที่เห็นว่าบางคนเนี่ยเวลาเขาจะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กับใครสักคนหนึ่งอะนะคะสำหรับคนที่เป็นวัยทำงานหรือว่ามีวุฒิภาวะประมาณนึงเนี่ยเขาไม่ได้ดูแค่คนคนนั้นนะคะอย่างตัวทีเองก็เหมือนกันทีก็ดูที่ครอบครัวเขาด้วยนะลุง
อืมดีครับดีที่บอกดีเพราะว่า มันจะทำให้เราเนี่ยอนาคตภายหน้าเนี่ยเราจะได้เข้าใจว่าเราจะอยู่กับเขาได้ไหมไม่ใช่อยู่คนเดียวเราจะต้องมีครอบครัวที่เราต้องเข้าไปอยู่กับเขาอีกดังนั้นเราต้องตัดสินใจดีๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับ
ค่ะคือลุงคิดว่าส่วนใหญ่ปัญหาความขัดแย้งของคนในครอบครัวเนี่ย มันมันมีสาเหตุมาจากอะไรคะ สาเหตุที่เจอกันบ่อย
สาเหตุที่เจอกันบ่อยๆอย่างเช่นการไม่ยอมรับ นะครับการไม่ยอมรับในนี้อย่างเช่นถ้าบอกว่าเป็นลูกหรือว่าเอาอย่างง่ายๆทุกวันนี้เรื่องสภาพทางเพศของลูกเนี่ย
ๆค่ะ
แต่ก่อนไม่ยอมรับเลยนะถ้าบอกว่าลูกเกิดอยากจะ อยากจะเป็นเพศที่สองที่สามที่สี่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องแอบแอบซ่อนๆ แล้วก็กลัวพ่อกลัวแม่จะว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือการไม่ยอมรับในการเลือกเรียน
อืม ค่ะ
นะครับการเลือกเรียนของลูกลูกอยากเรียนไอ้นี่คือลูกเขารู้ไงว่าว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรเขาอยากเรียนทางด้านเนี้ย แต่ว่าพ่อแม่ก็ ตั้งเป้าไปอีกที่หนึ่งคือพ่อแม่ตัดสินใจให้หมดอันนี้ก็เป็นปัญหาแล้วเห็นไหมครับ
อืม คือมันเป็นเรื่องยากๆเอ่อเรื่องง่ายๆที่มันเข้าใจยากอะลุงพี่กำลังจะบอกยังไงดีอย่างเช่น
ถูกต้อง
ถ้าถ้าเป็นในมุมมองของทีเนี่ย ในเรื่องของที่มาจากครอบครัวที่เป็นต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะคะลุงคือความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเขาจะยังยึดติดอยู่สำหรับทีว่า
ครับ
ฉันเป็นพ่อเธอนะ
อืมอืม
ฉันเป็นแม่เธอนะเพราะฉะนั้นฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนฉันมีประสบการณ์มากกว่าคุณเป็นลูกคุณต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตาม
อืม
อันนี้พูดในมุมของลูกนะคะ
นั่นแหละครับ
จากที่เห็น แล้วในมุมของความเป็นพ่อเป็นแม่ล่ะคะลุงว่าไง
คือพ่อแม่เนี่ยก็อาจจะหวังดีเนาะอาจจะคิดว่าอย่างที่บอกนะครับการอาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ยเด็กไม่เข้าใจหรอกว่าแปลว่าอะไรแต่พ่อแม่เนี่ยรู้ว่าบางทีเนี่ยถ้าให้ลูกปล่อยให้ลูกทำตรงนี้ไปเนี่ยอีกสักพักนึงเนี่ยมันก็จะเจ็บอ่ะเจ็บกับตัวลูกเองก็แต่ว่าไม่มีวิธีการไม่มีวิธีการสอนหรือบอกที่ถูกต้องหรือตรงๆก็จะพูดอ้อมๆเชื่อฉันเถอะฉันเคยนั่นมาก่อน
อืม อืม
เด็กมันก็ไม่เข้าใจไงเชื่อฉันแปลว่าอะไรวะ นะครับเพราะฉะนั้น
คือ
อันนี้พ่อแม่ควรพูดให้ชัดเจนอ่ะ
ค่ะ ในสิ่งที่พ่อกับแม่พูดอะค่ะบางทีเขาเป็นเรื่องแบบสมัยเก่าอะลุงสมัยโบราณแต่ว่าเด็กที่อยู่ในยุคปัจจุบันนะคะคุณผู้ฟังมันเป็นอีกโลกหนึ่งละเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากจะให้ลูกเข้าใจอะมันก็ต้องมีเหตุผลประกอบนะลุงนะเหตุผลทุกการกระทำเหตุผลผิดเพราะอะไรทำไมยังไงอย่างเงี้ยนะคะคือปัญหาตรงเนี้ยมันก็อาจจะลดลงได้บ้างนะคะแล้วตัวลุงเองเนี่ยลุงเคยมีความเอ่อขัดแย้งหรือมีปัญหากับลูกหรือว่ากับภรรยาบ้างไหมคะ
<laughs> ถูกต้องครับ
แอบถามแอบถาม
ก็ทุก ไม่ไม่เป็นไรครับคือทุก ต้องเรียกว่าทุกคนน่ะนะครับมันมันมีความเป็นส่วนตัวและมีเป็นความเป็นส่วนรวมเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยไอ้การตัดสินใจบางอย่างของเราอาจจะไม่ถูกหรือว่าไม่ ไม่ไม่ทำให้ไม่พอใจกับอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นวิธีการเราก็คือจะต้องปรับนิดนึงว่าถ้าอันนี้เราผิด
อืม
เราก็พร้อมที่จะต้องปรับปรุงหรือว่า ยอมยอมขอโทษอ่ะนะครับเป็นเรื่องที่ดีที่สุดการขอโทษและการไม่ทำอีกจะทำให้ลดภาวะภาวะของการตึงเครียดในครอบครัวไปได้เยอะครับผม
อืม ลุงแล้วเพราะอะไรคะวัยรุ่นอ่าสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเป็นวัยรุ่นปวดหัวมากลุง <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องใช้ชีวิตเรื่องมีแฟนแล้วเขาก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับครอบครัวด้วยลุงเพื่อนเนี่ยเขาจะมาเป็นอันดับหนึ่งเลยลุงคิดว่าเพราะอะไรคะ
ครับ ลุงลุงว่านะครับหลักใหญ่ๆเลยคือถ้าเผื่อว่า คนในครอบครัวคือพ่อแม่ลูกเนี่ยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี มีความรักต่อกัน พูดคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เข้าใจกันเนี่ย เด็กก็จะรักครอบครัวเนาะ แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ไง
ค่ะ
ต่างคนต่างไปต่างคนต่างมีมือถือคนละเครื่อง
อืม
ก็จะต่างคนต่างดูมือถือเล่นมือถืออะไรกันไปก็ไม่ได้สนใจใคร เพราะฉะนั้นเขาก็จะเกิดความรู้สึกว่าเขาก็ตัดสินใจอะไรของเขาได้ พ่อแม่ไม่ต้องมายุ่ง พ่อแม่รู้เรื่องเขาน้อยที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนครับผม
แล้วเวลาถามนะลุงเขาก็ไม่พูดความจริงด้วยนะคะหมายถึงว่าพ่อแม่ถาม
ถูกถูกถูก
เขาจะมองว่ามันเป็นการ
ไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ จู้จี้จุกจิกเนาะ มันเหมือนแบบ
จู้จี้ครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องปรับตัวด้วยนะคะ คืออย่างแรกก็ต้องบอกว่าเข้าใจว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ แล้วอาจจะต้องมีประชาธิปไตยนิดนึงนะลุงเนาะ ยอมรับความคิดเห็น ของลูก ในมุม
ถูกครับอันนี้
ในมุมที่เขาเสนอความคิดเห็นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าพูดอะไรปุ๊บผิดหมดลุง <laughs> เขาก็
<laughs>
เขาก็ไม่พูดไม่อธิบายอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็เลือกที่จะไปคุยกับเพื่อน คบกับเพื่อนแล้ว
ใช่ครับ
แล้วด้วยวัยของเขาถูกไหมคะลุง เพื่อนมีอิทธิพลมากที่สุด ในช่วงของวัยรุ่นใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ใช่ครับ เพื่อนเพื่อนมีอิทธิพลมากกว่าพ่อแม่ เพราะว่าเวลาอะไรก็แล้วแต่เราจะได้ยินเสมอๆว่า เวลามีเรื่องใหญ่โตคนที่รู้จักหรือรู้คนสุดท้ายคือพ่อแม่
อืม นะคะ คุณผู้ฟังก็เป็นเรื่องราวในเบรกแรกที่เรามีมาฝากกันนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ เบรกที่สองเนี่ยเราจะมารู้กันแล้วล่ะว่าวิธีลดความขัดแย้งของคนในครอบครัวเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างค่ะ
จิตวิทยากับครูยุ้ย
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยกันต่อค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้เราพูดถึงวิธีลดความขัดแย้งในครอบครัวนะคะ คุณผู้ฟังเบรกแรกนะเราพูดแล้วแหละว่าโอ้โหสถาบันครอบครัวเนี่ย มันมีความสำคัญมากนะคะ แล้วก็เวลามันเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยมันมีผลกระทบกับการใช้ชีวิตทั้งหมด โดยเฉพาะเอ่อคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเป็นวัยรุ่นนะลุงเนาะ ไอ้เรื่องของความขัดแย้งนี่จะมีมากกว่าปกติเลยนะคะ
ใช่ครับผม
คุณผู้ฟัง แล้วเวลาที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยวิธีลดความขัดแย้งของคนในครอบครัวเนี่ยเราจะมีวิธีอย่างไรบ้างคะลุง
อันแรกเลยลุงอยากจะให้ พ่อแม่หรือว่าลูกหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยนะครับ วางวางไอ้เขาเรียกว่าอะไรครับตำแหน่งอะ ตำแหน่งของพ่อตำแหน่งของแม่ตำแหน่งของลูกออกไปก่อนถ้ามันมีปัญหา นะครับ แล้วก็รับฟังซึ่งกันและกันให้มากขึ้น นะครับเขามีเรื่องอะไรก็เล่าให้ฟังเราก็อย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจรับฟังเขาก่อนยังไม่ต้องบอกว่าเธอมันผิดหรือเธอมันถูกรับฟังก่อนว่าเหตุผลมันเป็นอย่างไรถ้าเรารับฟังเขาเยอะๆเนี่ยบางทีเราก็จะเข้าใจเขาว่าอ๋อที่เขาทำอย่างนี้เพราะอย่างนี้นะเราอย่าด่วนตัดสินใจอันนี้คือข้อแรกที่สำคัญมากครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ บางทียิ่งพ่อแม่เป็นผู้บริหารด้วยนะลุงนะ ไอ้อำนาจหน้าที่ที่ใช้บริหารในการทำงานอ่ะ บางทีก็ติดเอามาใช้ที่บ้านเหมือนกันนะคะ กับภรรยากับลูกอย่างเงี้ย
ใช่ถูกต้อง
อืม มันไม่ใช่แต่เฉพาะกับลูกนะคะ เพราะว่าปัญหาครอบครัวเนี่ยอาจจะเกิดจากภรรยา
ครับ
ลูก หลาน คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า
เออ ใช่ใช่หมดแหละญาติโยมถ้าอยู่ด้วยกันอ่ะ
ทั้งหมด อืม ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวางหัวโขนหรือตำแหน่งที่ตัวเองมีทั้งหมดก่อน แล้วก็เป็นแค่คนธรรมดาเวลาอยู่ที่บ้านเวลาคุยกันนะลุงนะ
ครับ
ข้อต่อไปละคะลุง
ข้อข้อที่สองเนาะข้อที่สองคืออย่างที่บอกอย่าด่วนตัดสินใจเพราะถ้าด่วนตัดสินใจเมื่อไหร่หรือว่าใช้คำพูดที่น้องทีพูดเมื่อตอนเบรกแรกว่าฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ยนะมันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกว่าอ้าวอย่างนั้นพ่อก็ถูกแม่ก็ถูกสิตลอดเลยสิใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าด่วนตัดสินใจครับบางทีมันไม่ใช่ปัญหาเราบางทีเขาอยากจะคบเพื่อนกลุ่มเนี้ยแล้วเขารู้แหละว่าเพื่อนกลุ่มเนี้ยเป็นอย่างไรหรือว่ารู้ลึกมากกว่าเราแต่เรามองแต่ภายนอกว่าวันนั้นน่ะเพื่อนใส่เสื้อนอกกางเกงแล้วเดินพูดคุยกันกูมึงมาเอาละเธอไปคบคนไม่สุภาพเลยนะพูดจาหยาบคายฉันไม่ให้คบคุณตัดสินใจไปแล้วอ่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเราไม่ตัดสินใจอ่ะลุง
เพราะนั้น
เราแค่มองดูเหรอคะ ฟังแล้วก็ดูอยู่ห่างๆอย่างเงี้ยเหรอคะลุง
ใช่ครับ คือคือเราดูถ้าบอกว่าพฤติกรรมหลังจากที่เราดูแล้วมันไม่ได้มีอะไรมากมายเราก็ปล่อยผ่านแต่ถ้า
ค่ะ
เราเริ่มดูแล้วคิดว่ามันมันมีอะไรที่ชักจะชักจะเยอะละก็ขอเรียกคุยกันนิดหนึ่งนะครับว่าเออเพื่อนคนนี้เป็นยังไงล่ะอะไรต่ออะไรนะครับเขาดีไหมนะครับก็คุยเขาหรือว่าพาเพื่อนมารู้จักพ่อแม่หน่อยสิบางทีเราอาจจะได้แนวคิดหรือว่าเอ่อความคิดที่เปลี่ยนไปก็ได้เมื่อไปเจอเขาจริงๆครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะ ข้อที่สามนะคะลุง
ข้อต่อไปคือเราต้องระลึกไว้เสมอว่าคนในครอบครัวเนี่ยไม่ใช่ที่ระบายอารมณ์นะ
อืม
นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าพ่อแม่ชอบที่จะดุว่าไม่ใช่แต่พ่อแม่บางทีลูกก็ตะคอกพ่อแม่ก็มีเหมือนกันถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
หรือว่าอยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะไรก็แล้วแต่ก็ต่างคนต่างก็จะส่งเสียงดังซึ่งกันและกันหรือว่าตะคอกหรือว่าใส่อารมณ์ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับบ้านเนี่ยมันควรจะเป็นสถานที่ที่ กลับมาแล้วเกิดความร่มรื่นชื่นใจ ไม่ใช่กลับมาแล้วรู้สึกใจคอคึกคักตลอดเวลาเหมือนระเบิดจะแตกอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับ
อืม
เราจะทำไงให้บ้านเนี่ยมีความสงบสุข แล้วก็ลูกอ่ะ หรือว่าพ่อแม่หรือว่าภรรยาสามีอยากกลับบ้านไม่ใช่อยากออกนอกบ้าน ให้มันนานที่สุด จนกว่าจะสี่ทุ่มแล้วเข้าบ้านนอนเลย อันนี้ก็ไม่ใช่บ้านละถูกไหมครับ
อืม คือทีนึกถึงตัวทีเหมือนกันนะคะลุง พอดีถ้าต้องออกไปทำงานข้างนอกแล้วไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่อย่างเงี้ยนะคะ หมายถึงว่าเวลาที่เราทำงานอ่ะ มันจะมีปัญหาทุกอย่างนะคะลุง ปัญหาเรื่องการทำงาน ปัญหาสุขภาพ ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าอยากให้คิดว่าเวลาที่เรากลับไปที่บ้านน่ะ ถึงแม้ว่าจะขับรถกลับไปเหนื่อยอะลุง แต่มันเหมือนการชาร์จแบตอย่างหนึ่งนะคะ กลับไปบ้านก็อาจจะต้องทำนู่นทำนี่
อืมครับ
แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงชอบกลับบ้านอย่างเงี้ยลุง มัน มันคงมีอะไรบางอย่าง ซึ่งมัน มันอธิบายไม่ได้เหมือนกันนะคะ ที่ก็ตอบไม่ได้ว่าเพราะอะไร คือกลับไปก็เหนื่อยนะ
ลุง
ต้องทำนู่นทำนี่ แต่ แต่มันก็อยากกลับไปบ้านนะคะลุง
ลุงลุงตอบให้ได้เลยครับว่าเป็นเพราะว่าเอ่อที่รู้สึกว่าบ้านเนี่ยมันเป็น safe zone เนี่ยเนาะเป็น
อืม
เป็นอะไรนะครับเป็นครอบครัวเราอบอุ่นไม่ว่าจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าความรักความเมตตาความเห็นอกเห็นใจความยินยอมยอมรับเรามันมีสูงกว่าสังคมภายนอกมากเพราะฉะนั้นพอถึงเวลามีโอกาสในคนต่างจังหวัดก็อยากกลับบ้านกันแทบจะทุกคนนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ คุณผู้ฟัง อ่ะ อีกสักข้อค่ะลุง
อีกข้อสุดท้ายก็แล้วกันนะครับคือ
ค่ะ
ถ้ามีปัญหาแล้วเนี่ยนะครับให้รีบรีบพูดรีบบอกแล้วก็หาวิธีแก้ไขร่วมกันนะครับลุงใช้คำว่าหาวิธีแก้ไขร่วมกันไม่ใช่ว่าคุณมีความเป็นใหญ่ในบ้านแล้วก็ใช้วิธีการนี้ตัดสินใจเลยว่าแก้แบบนี้คือบางทีเดี๋ยวนี้นะครับอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้กับน้องทีนะครับว่าเดี๋ยวนี้เด็กเราเนี่ยมีความคิดที่หลากหลายแล้วเขาก็มีมีอะไรนะครับเทคโนโลยีเยอะแยะมากมายมีวิธีการต่างๆบางทีดีกว่าเราซึ่งเป็นคนแก่ๆอย่างอย่างลุงอีกเพราะนั้นเราก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของเขาด้วยว่าเออเขาแก้วิธีนี้เราก็ต้องฟังเนาะว่าเนี่ย
อืม ค่ะ
พ่อครับแม่ครับผมอยากแก้อย่างนี้หนูอยากแก้อย่างนี้ได้ไหมลองดูนะเราก็ฟังเขาถ้ามันโอเคแล้วก็เราก็เอาลองดูเลยลองดูเลยก็ดีเหมือนกันผิดเป็นครูไม่เป็นไรช่วยกันคิดช่วยกันแก้แล้วก็ช่วยกันให้กำลังใจนะครับ
อืม อืม ลุงแล้วถ้าลูกๆที่เป็นตัวแทนของลูกๆอะค่ะ ทำความผิดต่อพ่อกับแม่ ลูกๆควรทำยังไงคะ
คือถ้าเผื่อว่าพ่อแม่
เริ่มต้นทำยังไงดี
ถ้าเผื่อว่าพ่อแม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่ลูกมองว่าเป็นเป็นเป็นคนดุร้ายเนาะเป็นคนที่
ค่ะ
ที่โมโห ง่ายที่สุดเลยคือเข้าไปเล่าความเป็นจริง นะครับอาจจะตื่นเต้นนิดนึงก่อนที่จะเล่าว่าดีไม่ดีตัดสินใจอยู่พักหนึ่งแต่ในเมื่อคุณตัดสินใจได้แล้วคุณก็เดินเข้าไปเลยบอกว่า พ่อครับแม่ครับพ่อครับแม่ครับหนูมีเรื่องอยากที่จะคุยด้วยมีเวลาไหมคะแล้วคุณก็ค่อยๆเล่าเรื่องต่างๆของคุณคนเป็นพ่อแม่เอาลุงในฐานะที่ตัวแทนพ่อแม่ก็แล้วกันลุงมีความรู้สึกว่าลุงรับฟังแล้วก็ จะพยายามเข้าใจเขาว่าโอเคนะที่เป็นอย่างนี้แล้วจะช่วยกันหาทางแก้ไขว่าเออโอเคเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วล่ะทำไงดีล่ะ นะครับไม่ใช่ไปซ้ำเติมเขานะครับ
อืม อ่ะลุงแล้วถ้าในมุมของความเป็นพ่อเป็นแม่มีลูกเป็นวัยรุ่นผิดซ้ำผิดซากผิดแล้วผิดอีกมีปัญหาทุกเรื่องลุงจะเตือนสติคุณพ่อคุณแม่ยังไงดีคะ
คือมันอย่างที่บอกครับว่าถ้าบอกว่าผิดแล้วผิดอีกเนี่ยเราเราได้เราได้ พูดคุยกับเขาหรือยังเราได้เตือนเขาบ้างหรือยังนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ายังเลยนะครับแล้วเราก็บ่นแอบมาบ่นนะแอบมาบ่นกันสองคน พ่อแม่นี่ลูกแล้วมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันอย่างนี้ลูกไม่ได้ยินหรอกครับ และลูกก็ไม่รู้หรอกครับว่าเรารู้สึกยังไงก็ขอเวลาสักหน่อยนึงมาคุยกันจับเข่าคุยกันนะครับอย่างอย่างสบายใจวันนี้มีเรื่องอะไรอยากจะเล่าเล่าให้ฟังเลยช่วยได้ก็จะช่วยท่านแต่อย่าเอาอารมณ์หรือความรู้สึกที่
ค่ะ อืม
โกรธโมโหหรือว่าอารมณ์ฉุนเฉียวใส่ลูกก่อนทันทีอันนี้ผิดแน่นอนนะครับขอให้รับฟังเขาก่อนในเบื้องต้นเรียกเขาเข้ามาครับผม
ค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆค่ะในเรื่องของวิธีลดความขัดแย้งในครอบครัวที่เรามีมาฝากกันนะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกับเราได้ใหม่ทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะช่วงเวลาตีหนึ่งถึงตีหนึ่งครึ่งค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ
ลุงยุ้ยณัฐพงษ์ชูไทยครับผม
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล